เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
สามอืม
อึบอึบอึบอ่าโต
เพิ่นจับไม้ไอ้เพิ่นจับมัน
เนาะ เออบ่จิตบัดจับกล้องอยู่บาดนี่เนาะเอาเอาพี่น้องเอ้ยเบิ่งเบิ่งก่อนเบิ่งก่อนเบิ่งก่อน
บ่บ่เขาเขามีเคยจับไม้
เออ
ปิดปิดเออ เออมัน
จับไม้กับจับบัดนี้มันต่างกันได้นี่เนาะเออจะว่าบ่ได้จับซ้ำจักบ่น้องพามี
ฮะ
ห้องเพลงเพิ่นห้องได้ไดนี่
ลองเพลง
เออเพิ่นบ่จับเนาะเพิ่นนั่นเนาะเออ
บ่ได้จับ
บ่ได้จับซ้ำได้ลุงเอ้ยไม้ได้ อันนี้เครื่องสอบได้นี่เนาะ
แม่
ห่อนเอ้าเมื่อวานนี่อยู่ทางเชียโนฝนตกแห้งขนาดไหน แห้งแห้งเมื่อวานนี่ ตรงนี้บ่ตกเนาะ ตกอยู่ พี่น้องเอ้ยตัดภาพมาอีกวันนี้เนาะ
ได้เด้อเพิ่นว่า
ทั้งลุงน้อยทั้งน้องพามีเพิ่นพี่น้องเอ้ยเอาสบายดีสบายดี เอาเนาะเป็นจังไดลุงให้มาเมื่อยคือบ่พักผ่อนแน่
เออเมื่อยก็บ่ได้เมื่อยปานใด
บ่เมื่อยปานใด
เนาะ
คิดตัวเองไปยักเหนือ
เมื่อยอยู่เรื่องเมื่อย
เออ
เฮ็ดได้
บ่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 เฮามาถามมานานั่งห้องเฮาพี่เนาะเป็นจังไดเมื่อยอยู่บ่
โดยก็เมื่อยอยู่พี่น้องเนาะ ก็มาซอยลุงน้อยเด้อพี่น้อง
เออ
เนาะมาซอยลุงน้อย อันตั้งเสาหัวพี่น้องเอ้ย
แม่นบ่ได้นี่เนาะ
ต่างคนต่างบ่เป็นเด้
เออ
ดูหาถึกอยู่บ่
เอาได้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 อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวสิเบิ่งนำ อ่า เอาได้อยู่บ่ได้อยู่บ่ได้อยู่บ่
ได้อยู่
เอาเอาพี่น้องเอ้ยเอาเบิ่ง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 
อืม
อึบอึบอึบอ่าโต
เพิ่นจับไม้ไอ้เพิ่นจับมัน
เนาะ เออบ่จิตบัดจับกล้องอยู่บาดนี่เนาะเอาเอาพี่น้องเอ้ยเบิ่งเบิ่งก่อนเบิ่งก่อนเบิ่งก่อน
บ่บ่เขาเขามีเคยจับไม้
เออ
ปิดปิดเออ เออมัน
จับไม้กับจับบัดนี้มันต่างกันได้นี่เนาะเออจะว่าบ่ได้จับซ้ำจักบ่น้องพามี
ฮะ
ห้องเพลงเพิ่นห้องได้ไดนี่
ลองเพลง
เออเพิ่นบ่จับเนาะเพิ่นนั่นเนาะเออ
บ่ได้จับ
บ่ได้จับซ้ำได้ลุงเอ้ยไม้ได้
ข่อยบ่ได้จับลุงน้อยเอ้ยนักร้องอันนี้บ่ได้จับไม้เด้
เออ
ลองเถอะ
อ่าโตพี่น้องเอ้ยเอา กราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ของบ่จิตคือเก่ามื้อนี้พาพ่อแม่พี่น้องมา หาทางอ่า เดินหรือว่ามาหาทางลุงน้อยเนาะอ่าตอนนี้ปัจจุบันนี้ทางลุงทางน้องพามีเพิ่น กำลังช่วยกันเนาะอ่ากำลังช่วยกันเฮ็ด อ่าเสาลักขั้วอยู่ตั้งเสาบ่อะไรก็ได้ ปา
เอาไม้ที่ลุงมันก็นั่นได้ดี
โดยโดย
งามอยู่บ่
อุ้ยคัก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 อ๋อบ่เฮ็ดจังดีเนาะติบ่ได้เด้พี่น้องบ่จิตได้
เฮ้ยตีส้มกันนะ
ตีชมบ่ได้เหรอตีชมแม่นบ่
ตีส้มมึงดูหา
เอ
ตั้งงามแท้ตัวนี้หน่อย
อ คักอยู่คักอยู่น้องพามีคักอยู่ มันก็เบิดเท่านี้แล้ว
อันอันนั้นเขาบ่บอกเขามี
เนาะ
โดย
นี่เด้พี่น้องเด้เดียวบ่เห็นได้นี่เห็นบ่ ขนาดเฮาอยู่กลางนี่เดียวบ่เห็นนั่นเสาอื่นแหละ คำว่าคำว่ามันบ่เที่ยงน่ะมันสิแงกซ้ายแงกขวาได้นี่สิได้นี่
มือสมัครลิ้น
อ่าคือเฮาเฮาเฮ็ดตรงที่บ่เห็นได้ บ่เห็น
และจากยู
อืมเอาเอานี่ข้างในนี่เนาะ
น้อย บ่ตรงเลย
ยูมาทางพี่และทางนางหลานนี่
เออมามุนเลยลุงน้อย
มาเบิ่ง
ปา
มีปูนให้เลย
โต
โดย
เอาพี่น้องเอ้ยเบิ่งเลย ขนาดว่าบ่จักเด้นี่เนาะพุ่นยังพากันเฮ็ด
ได้บ่
เบิ่งว่าได้บ่ ยังยัง
มันเที่ยงบ่น้ำนะ
น้ำเที่ยงอยู่บ่
ยังหนึ่งน้อยยังยัง
ยังได้หนึ่งแม่นบ่
แม่นหมุนเข้าอีกลุงน้อย
<laughs> เออ
สำหรับสำนี้ก็ได้แล้ว
ยังยังเอาตัวใหญ่มา
ฮะ เอาตัวใหญ่ได้ลุง
บ่ต้อง คิดคิดนิดเดียวก็ได้แล้วสินี่
เอาได้แล้วเนาะ
อ้าในเดียว
นี่มันนี่เออตัวนี้มันนี่เออ
เฮ้ยข้างนี้ได้บ่
คันนี้ได้แล้วก็ได้ได้หมด
มามา
ได้แล้วได้
เออ
ได้เออ
แล้ว
ข้างนี้ได้นะข้างนี้
ไปพังเลยบัดนี้
พอแม่นบ่โอเคแม่นบ่
ได้ ได้
เอาพักผ่อนแม่นบ่ เอาพักผ่อนก่อน
บ่แล้วปูนไปแล้ว
ฮะยังบ่ได้เอาแม่นบ่
บ่แล้วยันลมพัดมามันบ่ได้เที่ยงนะบัด
เออเอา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 พี่น้องเอ้ย
เอาหน้ามาใส่น้อย
มา ตัว เต็มที่เต็มที่เพิ่นก็ได้พี่น้องเอ้ย อืม มีแต่ว่าตัวนี้ยังบ่ทันขุดเนาะตัวนี้เนาะ
โดย
อ่ายัง
พูดเขาแบบ
แม่นแม่นยังยังข้างนี้เนาะ ข้างนี้ถือว่าขุดแล้วเบิดแล้วมื้อนี้สิเอาให้แล้วเลยบ่ลุงมื้อนี้
บ่ได้บ่แล้วแล้วทำเลยดิ
บ่เอ่ออันตัวขุดนี่กล้าแล้วอยู่บ่ขุดนี่
อืมแล้วแหละ
เออ
ส่งไปแล้วเนาะ
โอ้คักก็ดีเนาะ คือเด้น้องพามีเลย
คือบ่
คือดีนี่
เอาเบิดน้องหน่อยเนาะ
โดย
ฮะ
โอ้โดยพี่น้องไอ้เบิ่งเบิ่งเบิ่งสิไปเอาอันนั้นขากล้องก่อนเนาะอ่าบ่ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวสิเฮ็ดซอยก่อน อ่า ผู้ที่ว่ามานํดังกับอันน่ะมาก่อนมันต่างกันแน่เนาะ ผู้มาก่อนนี่พี่น้องเอ้ยเมื่อยเนาะอ่าแป๊บนึงพี่น้องเอ้ย เอาพี่น้องเอ้ยเบิ่งเนาะ ไปใส่เลยน้องพามี อันนี้เครื่องสอบได้นี่เนาะ
โดย
แม่น
อืม ห่อนเอ้าเมื่อวานนี่อยู่ทางเชียโนฝนตกแห้งขนาดไหน แห้งแห้งเมื่อวานนี่ ตรงนี้บ่ตกเนาะ ตกอยู่
จะตกทั้งที
โอ้เขาจะ
ที่ชอบนี่เนาะ
โดยโดย
เป็นแล้ววันนี้เลย พูดสูตรแล้ววันนี้เนาะ
เอาเต็มเลยบ่นี่นะ
บ่ครึ่งนึงคนละ
นะ
อีกคุ้มหนึ่งดูหน่อยเลย เนาะมาคิด
ได้ได้
พอบ่
ใช่ตัวไหน ไม่ใช่เต็มรถ อืม
พอดีบ่สองคุมลุงน้อย
พอดีพอดี
ใกล้อยู่บ่ลุง
ได้
ใกล้อยู่เนาะ เนาะมันนี่ก็พากันมาอัปเดตเนาะอ่า อยู่ที่เรื่องของ ลุงน้อยเพิ่น น้องพามีก็มาเฮ็ดซอยคู่มือคู่มือเนาะน้องพามีแม่นบ่เออ หนักอยู่เนาะ ใช่ลุงใช่นี่บ่
อืม มามาที่ชาตัวนี้ งั้นกับคนนี้พ่อ
พอดีแล้ว
โดย เออ อ๋อผมใช่ไหม อันนี้พ่อใช้ตัวนั้นก่อน
ดีเด้ออีเนาะซั่นนี่ เมื่อวานนี่ไปดิฟซิ่งบ่เออ
แม่น
อ่า
คือเพลง
ผ่านผ่านเรียบร้อยแม่นบ่
ผ่าน
เออแล้ว
ฝากให้เด้อพี่น้องเอ้ย
แต่ว่าเอ็ม วี เอ็ม วี ได้ใส่แล้วได้
เอ็ม วี วันที่สามสิบ
สามสิบนี่คือสิไปถ่ายแม่นบ่เออ อ่าคือมักสาว
รุ่นเอื้อย
อ่าเรื่อยๆเนาะพ่อพี่น้อง รออยู่พี่น้องเอ้ย
พอดีบ่ลุงน้อย
เราชมอยู่เนาะเราชมเราพังอยู่ ไปนี่บ่ลุง
อืม
มา
พออยู่บ่
พอแล้ว
เบิดแล้วเนาะ
เดี๋ยว
หนึ่งสองสามสี่ห้า ห้าเนาะ
เก่งเติบ เก่งเติบ
เก่งอยู่เก่งดีได้เบิ่งครั้งแรกน้องพอมีกันเลย
โอ้บ่ได้เพิ่นก็แล้วแหละที่เจ้าแล้วมาส่ง
โอ้เนาะ
ว่าผู้เดียวก็เฮ็ดบ่ได้แล้ว
กล้าบ่เฮ็ดบ่ได้บ่ลุง
ผู้เดียวก็บ่ได้แล้ว
บ่ได้ติ
ผู้นี่ยังว่าบ่ได้เป็นบ่ได้ทำนี่ก็
เออ
บ่ได้เป็นบ่ได้
ดีแท้ซะเนาะ ดีใจนำพี่น้องเอ้ย อ้าว
บางอันเขาสิเล่นมานะเออบ่ล่างจ้ะ
ฮะ
งอสิล้างเอง
บ่
โดย
เป็นจังได
มันงอสิเฮ็ดเองตัวนี้
เฮ็ดเอง
โดย
จะบ่แรงใช้เมื่อยก่อนบ่
บ่บ่เมื่อยแล้ว
บ่เมื่อยเลย ว้ายบ่เมื่อยก็เบิ่งเถอะ เอ้าพี่น้องเอ้ยเอาสบายดีสบายดี
ซอยหลายเติบแต่ว่ามีหยุดกล้องไว้
อ่า มาช่วย ทั้งอันน่ะน้องพามีเพิ่น
เบิ่งเบิ่งผลงานเจ้าของ
คักอยู่ได้น้องพามี คักดีชื่อเจ้าเฮ็ดได้
พี่น้องเอ้ยเนาะ ผลงานบ่าวพามีกับลุงน้อย ร่วมรั่วครั้งแรกในชีวิตพี่น้องเลย
ครั้งแรกว่านี่
ตั้งเสา เป็นจังไดเนาะพี่น้องเอ้ยผ่านอยู่บ่
เฮ้
เนาะ
เอาเบิ่งสิเดี๋ยวเบิ่งทางกลางสิบ่เห็นได้เด้นี่เห็นบ่นี่
สองสี่
เออ
รักพี่น้องเลย
จะลากก่อนนี่ ปลาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเนาะยังอีกหนึ่งสองสามสี่ห้าแม่นบ่ลุง
โดย
นี่อีกห้าลักเนาะพ่อพี่น้อง มาน้ำไว้มันแข็งบ่ลุงนี่นะ
แม่นเลย
อ้าวหมูช่องสีแข็งแท้เนาะ
แข็งเลยแข็งทุกพื้นเลยบาง
เออ
ทุกพื้น
โดยโดยโดย อ่า นั่นแหละพี่น้องเอ้ย ปลาตัวปูน ปูนครึ่งปูนครึ่งซอบเนาะพ่อพี่น้องปูนครึ่งซอบ อ่าที่ว่าเพิ่นได้เท อ่าเอาใส่ตีน อ่าเสาเนาะ ก็ถือว่า อ่าทางลุงเพิ่นว่าบ่เมื่อยบ่เมื่อยบ่เมื่อยเพิ่นว่า <laughs> ได้ยีดอกซ้ำนี่เพิ่นว่าเนาะพ่อพี่น้องเอ้าซะเนาะจังไดก็อ่ะดีใจนํ คือปูนก็เพิ่นไปเอามาแล้วเนาะ อ่า เบิ่งเบิ่งพี่น้องทางลุงเพิ่นกำลังคุยโทรศัพท์เบิ่งได้มื้อนี้ก็ได้ อืม
มีลูก
โดยโดย
ได้บ่ มีคนคุมแล้ว
อ่ะ พี่น้องเอ้ย จังใดก็ คือว่าเนาะเอาลุงเอ้ย
โดย
เฮ็ดเบิดนี่ก็พักผ่อนมันบ่
แม่และคำเลยเด้
อ่านั่นแหละพี่น้องเอ้ย เอามื้อนี้ก็มาอยากสิรอบๆค่ำแน่ลุงเอ้ย
โดย
อ่า สามสี่โมงแล้วนี่เนาะไวอยู่ได้อลุงเนาะ
แม่นละ
เฮาหากออกมาจากบ้านนี่ได้เฮาก็ได้ อืม ป้าโตเอาพี่น้องเอ้ยอ่าดีใจนำ อ่าเบ็ดก็สิเบิดเนาะสิได้ออกมาจากอ่าบ้านนี่ก็ได้ อ่าพาไปเป็นก็บ่ได้อันน่ะ สากบ่เข้าพี่น้องเอ้ยอืม คือทางป้าก็อยู่เฮือนคือเก่าเนาะลุงเนาะ
โดย
อืม เอ
เพิ่นบ่สบายเจ็บแข้งเจ็บขาและป้าเจ้าค่ะ
อ แม่นบ่
โดย
ยังยังยังเจ็บยังปวดอยู่เบิ่งเล่าก็แม่นอยู่ดอกเนาะยังแบบ
แม่นแล้วจริง
คนคน เบิ่งแล้วคือคือสิแบบว่าเอออ่าเหือแฮงเล่าหั่นนะ
โดย
อืมแล้วเป็นแบบนี้มาแต่โลนเลยลุง
หลายปีเลยเลย
บ่
เป็นเมื่อยปวดแล้วอยู่เวียงกับอยู่สวรรค์ก็ปวดแล้วเขาว่าไปกินยาพื้นเมืองซะ
ใครแน่บ่กินยาเพิ่นมื้อ
ก็เจ็บตามเส้นตามเอ็นเลยกระเพาะลำไส้บ่นั่นได้
อืม รู้จักที่เบิ่งเล่าเลยคือช่วงสิเป็นสีเมื่อยๆแท้ว่าหั่นนะ
เมื่อเรียกว่าก็เพิ่นบ่ได้สู้เฮ็ดมีแต่ลุงน้อยเมื่อก็หดผักหดหญ้าอีกลุงน้อยก็
เออ
เพิ่นเฮ็ดหนักบ่ได้เกลือแต่เป็ดไก่แล้วไปลงตอกแตกน้ำนั่นละ
อืมอืมเฮ็ดเวียกนำเฮือนนำซานเนาะ
โดย
อ่าๆอ๋อนี่เช็ดอันไหนใส่ตัวนี้
ตัวนี้ละ
เทใส่ตัวนี้บ่
โดยมันอันนั้นเด้
อ่าเอาซะพี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้เนาะสร้างเองเลยกับมือเลยเนาะตัวนี้เนาะ
เออ
อ่าดี
เจ้าแน่แล้วก็พามีแน่สร้าง
อ่า นั่นแหละพี่น้องเอ้ยคือทางเฮาก็บ่แลคันมาท่านเพิ่นก็ช่วยเพิ่นอยู่พี่น้องเอ้ย อ่า
เกี้ยงก็มีมืออื่นน้อยสิเอามานำ
เอาเกียงบ่
เกี้ยงก็มี
อันนี้บ่ได้เอาเกียงเลยเอาไม้เลยเนาะ
โดยลืมอย่าว่าเพิ่นบ่มานะ
อื
เลยก็เอาแต่อันนี้มา
ม โดยโดย ก็อันนี้มาแต่เช้าพุ่นบ่ลุง
มาหกโมงครึ่งนั่งหน่อยมา
มาแต่เช้าเลย
โดย
อ่าเรากินข้าวกินน้ำอยู่นี่แม่นบ่
แม่น
อื
ย่านงัวมันตำมันกกทางใหม่เห็นดิ
ม อ่า
งัวมันมาเห็นแต่ห้อยงัว
มีงูอีกบ่
งัวแล้วก็จะปล่อยไปได้มันบ่ได้เมื่อนอนเด้
เออ เอาลุงเอ้ย จังใดก็มีแต่ว่าเฮ็ดหัวเนาะเฮ็ดหัวขึ้น เฮ็ดหัวขึ้นไว้โอ้คันว่ามีเสาเฮือนคือ อ่าหมู่คู่นี่ป้าโตคือสิ นอนบ่หลับอยู่เบิ่งนี่
โดย
<laughs> ดีใจพี่น้องเอ้ยโอ้เฮ็ดหัวขึ้นไปแล้วมันคือแบบนี่ของเฮาได้เหรอลุงเอ้ยเห็นบ่เนาะ มันกระจักมันคักได้พี่น้องอ่าพอแบบว่า อ่า พอขังเบิ่งก็คักก็คือกว้างอยู่ได้ลุงเอ้ย กว้างเนาะเฮือนหลังหนึ่งก็ถือว่าโอ้ยคักเลยอ่าดีเลยแหละอ่าข้างนั้นจะเป็นทางก๊อกน้ำเนาะพ่อพี่น้องอ่าข้างนั้น อ่า เบิ่ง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  สิได้โมเมนต์เกียงเนาะ
เอากวาด
โมเมนต์เกียงแนวนี้พี่น้องเอ้ย
บ่อันอันว่าจิตอันเอาดินทมเลยบ่รู้ว่าได
อันนี้นะ
ดูทมเลยบ่หรือว่าให้มันแข็งก่อนจึงทม
ให้มันแข็งก่อนเป็นยัง
แม่นแล้วเนาะ แม่นก็เจ้า
อยู่เนาะ
เมื่อก็บ่ฮู้แล้วจึงถาม
อันนี้ก็บ่จักเลยพี่น้องเอ้ยหักบ่บ่เฮาก็ได้นะลุงจากที่เบิ่งนี่บ่บ่ใส่ก็ได้เด้ลุง บ่ถมก็ได้นะ
อ่ะเรื่องทมนี่ทมและยันว่าน้ำอ่างฝนตกฝนหยังน้ำอ่างแล้วมันสิบ่แข็ง
ถมบ่
หาน้าลงเลยขึ้นมาได้นั่นได้
แม่นบ่
ได้นั่นแหละ
เอาพี่น้องเอ้ยจังไดก็คอมเมนต์มาเบิ่งเนาะจากที่ เออคือว่ามันแข็งได้เฮาจึงถมก็ได้เนาะบ่ยากบ่ยาก
แม่นก็อยู่นี่แหละมันแข็งจำนวนจำนวนหักก็ทมลงเลย
อืม อืมมันแข็งได้เฮาจึงถม
ญาติฝนตกมาแล้วน้ำอ่างแล้วมันสิบ่แข็งลุงน้อยว่าแบบนั้น
อืมเอา คอมเมนต์มาเบิ่งซะเนาะพ่อพี่น้อง
ให้ลุงน้อยก่อน
<laughs> สิเป็นจังไดเลิกเท่าไรซะลุงอันนี้ฮะ
สามสิบเซนทางเลิกมันนี่โดย
สามสิบบ่ ตัวนี้ก็สามสิบคือกันบ่
โดย
ต้องเอาน้ำมาผู้อันบ่นี่นะ
มาแล้วเพื่อว่ามันพอดีแหละนี่เด้ระดับมันก็ใช่เลย
เออ
ไม่อยากจะอยู่ได้ใช่
เอาระดับข้างในเลยนี่เนาะ
ได้ตัวนี้แหละได้นี่เด้เด้อันนี้ก็แม่นตัวนี้ก็แม่นนี่เด้
เออ โอ
มันบ่ได้แล้วเขากวาดตีนมันลง
้
นี่ดิยังน้อยนึงนี่ดิ นี่น้อยนึงหาดิ
อืม ถ้ามันเป็นบนรูปบนโกนได้สะลุงจะเฮ็ดได้
เออมันก็น้ำเที่ยงก็บ่ได้เที่ยงนะบัดนี้
บ่เสียงบ่
โดย
เพราะว่าเราต้องให้มันเพียงกันได้เนาะ
แม่นละ
อ่าแสดงว่าเราต้องขุดบ่บ่ซ้ำกันนะวะ
เที่ยงเลยเด้ บ่อันนี้ตีนบ่เกี่ยวอันบ่คิดเลย
บ่เกี่ยวบ่ บ่เกี่ยวบ่
มันได้กับทั้งกลางทั้งยังเลยได้แล้ว
เออ เอาพี่น้องเอ้ย
มันกับมันซึ่งเสียกนี่เห็นบ่
อืม
เสียกนัวๆก็จับกลางนัวให้เลย ก็ได้แม่นบ่
อืม ได้เนาะ
โดย
เอาพี่น้องเอ้ย
ถ้าเราออกนอกนี่มันบ่ถึก เห็นบ่มาที่กัน มันกินดินเขาโพดเลยเนาะ
เออ
พอดีแล้วเราจับ
เอามีแต่ว่า อ่าอันนี้แม่นบ่
โดย
พี่ได้เราต้องเข้าในพี่ได้เนาะอืม
นั่นแหละเสียกเห็นบ่เห็นบ่คือเขาพังอ่ะเห็นบ่เขาก็เอาออก
อืม
ส่งเลยไปเลย
เชิงเชิงดินเขาเลยแม่นบ่
แม่นแล้วเขาก็ซึ่งรักนี่แม่นบ่
เออเพราะว่ารักเขาอยู่อยู่นี่เนาะ
โดย
อืม พี่เด้เนาะเพราะว่ารักเขามาอยากเอาเขาเข้ามาในเนาะ
โดย
อืมตัวนี้ก็ อยู่ข้างในเนาะลุงเนาะ
โดย
อืม เอาเพราะว่าคำว่ามันเครื่องกลางพอดีออกจากเดินเขาพอแห้งเนาะ
อืมแม่นแล้วเจ้าก็เอาพังเมียงเพิ่น กินดินคนหลายแท้เอาอีแล้วได้มากเลยได้
<laughs> เออนี่เขาขุดได้ชื่อพี่น้องเลย
โดย
อ่าขุดก็
ขุดซื่อๆแล้วก็ถมบัดนี้
อ่ายังสิถมอยู่เนาะ
อืมแม่นแหละ
อ่าเพิ่นฮู้จักกี่ดอกเนาะอ่าฮู้
เดี๋ยวไปนี่ละ
อืม
น้อยก็บ่ฮู้เลยเพิ่นตัก
อันนี้เป็นของเขาเจ้าเบิดแล้วนี่เนาะดินเขาเจ้าเบิดแล้วนี่
น้อย บ่ฮู้น้อย
บ่มีจักเลย เออ เบิ่งในลุงเนาะเสาเฮือนเพิ่นตั้งจนเทินอยู่ลุงเอ้ย <laughs> เอออ๋อโตจนแต่งเหิบเนาะนี่เนาะ
แม่
อืมเบิ่งแน่พี่น้อง
บ่น้ำเพิ่นทางตอกกันเด้
อืม จนแตกเหือบพลึกกรีน้ำมานี่เนาะไหลออกมา ปาโตเอาพี่น้องเอ้ยจังไดก็มื้อนี้ก็คือว่าอ่ามาทันอ่าทางอ่าลุงเพิ่นกับทางน้องพามีเพิ่นเนาะพ่อพี่น้องมา อ่าเฮ็ดอ่าเรื่อง ตีนเสาเนาะอ่าตั้งเสาลักขั้ว ก็มาจับช่วยเพิ่นเล็กๆน้อยๆเนาะพ่อพี่น้องก็คือสิได้ขอตัวเมื่อแหละเพราะว่าหนึ่งมาเนาะพ่อพี่น้องทางบ่จิตเองก็อ่าเบ็ดก็เบิดแล้วล่ะพี่น้องทางลุงน้อยก็คือสิ อ่าเตรียมตัวเมื่อแม่นบ่ลุง
ค่ำพุ่นแล้วจังมือ
อ่าจบจบจากนี้ก็คือสิได้เมื่อได้เนาะลุงเนาะ
โดย
อ่าก็ถือว่ายังคือใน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 เรื่องปูนนี่ คือเฮาเฮามีงบแบบไรลุง
เพิ่น ทางพามีเอามาสามศอก
เออ
เพิ่นซื้อมาให้
โอ้หักเริ่มต้นจากสามสอบเทื่อเล็กเทื่อน้อยไปเนาะ
โดย
อ่าเอามาสามสอบแล้วติ
โดย
อ่าอันนี้เครื่องขนาดขนาดเครื่องสอบแม่นบ่ลุงนี่
โดย
เครื่องสอบนี่ยัง
ได้หกต้น
ได้หกต้น และคืออันนี้คือเฮาเฮาหยุดก่อนเนาะนี่เนาะหยุดก่อนหยุดก่อน
หยุดแล้วค่ำแล้วดิ
อันนี้เฮาสิป้าไปใช้สะดุงฮะ
สิไปไว้พุ่นแล้วแล้วก็หาผ้าปก
เออ เออ
ปกยืมผ้าเขาเจ้าแล้ว
ยืมผ้าเขาเจ้าดิ
โดย
เอออันนี้เฮาเอามาแล้วนี่เนาะ อืมดัก
อันนี้บ่บ่เท่าอยู่ห่มตัวนี้ฮะ
อืม ลักหัวที่ว่าเฮาเห็นห้าวได้เนาะในเรื่องอันน่ะน้ำก๊อกนั่น
ยันงัวน้อยงัวใหญ่มันมันเข้า
งัวติ มีงัวติลุง
งัวมาแล้วค่ำจักหน่อยนี่
เออ โดยโดยเอาเอาเอาโอเคเสยเด้อลุงเด้อ
โดย
จังไดก็พุ่นแหละเดี๋ยวมื้อหน้าเนาะหาเดี๋ยวสิได้มาเยี่ยมมายามอีกมื้อนี้มารอบค่ำมื้อนี้ก็ได้
โดย
อ่าพุ่นแหละเวียกเฮ็ดก็โอ้ยหาเฮ็ดน้ำเพิ่นอ่าบ่ส่งบ่ทันพี่น้องเอ้ย <laughs> เอาลุงเอาอยู่ดีมีแฮงลุงเอ้ยอ่าสบายดีสบายดี
อืม
อ่าพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยจังไดก็คือว่าเนาะอ่า ทางบ่จิตเองเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยคือสิได้ขอตัวจบคลิปก่อนเนาะหาจังไดก็คือว่าเด้อเนาะพ่อพี่น้องกราบขอบคุณขอบคุณทางพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี อ่าหลายหลายเนาะพ่อพี่น้องอ่าขอให้ เอฟ ซี อ่าเบิดจุขุสู่คนเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยอยู่ดีมีแฮงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทุกประการเนาะพ่อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอให้ทางผู้รักผู้ใหญ่เนาะอ่า เอฟ ซี ทุกๆท่านอ่าจงมีแต่ สุขภาพแข็งแรงเนาะพ่อพี่น้องก็ขอให้ เอฟ ซี เบิดจุขุสู่คน อ่าร่ำรวยร่ำรวยขอกล่าวคำว่าอ่าสบายดีสบายดีเด้อเนาะพ่อพี่น้อง